กำแพงกำแพงนี่ก็ที่เป็นที่มันนั่นใส่เลยพี่น้องเฮ็ดต่อไปฮอดคุณครับผมนะครับ แม่น ภารกิจ ภารกิจ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ช่างน้อยพาเพลินนะครับผม สวัสดีตอนสายๆครับพี่น้องนะครับแดดแก่ๆนิดนึงนะครับผม ครับพี่น้องวันนี้ก็มีการวางแผนพี่น้องน้าชัยสร้างเสือแล้วก็ ทีมสร้างหน่อยนะครับมาเบิ่งซอยกันนะครับผม วางแผนว่าจะเอาเสานี้ไปไปมองใดครับพี่น้องนะครับวันนี้แมคโครเข้านะครับวันนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเมื่อคืนฝนก็ไม่ตกนะครับเมื่อวานก็ไม่ตกว่าตกเขาไปปล่อยก็โอเคอยู่ครับพี่น้อง แมคโครเข้าได้ครับพี่น้องวันนี้นะครับ กำลังวางแผนกันอยู่ครับพี่น้องตอนนี้ ว่าจะยกไปไปแถวใดดีครับผมมันจังจีแบบว่าเรามองไปแล้วมันก็มันจะสวยงามครับพี่น้องนะครับ โอ้สร้างมาติดกล้องแล้วพี่น้อง คือเสร็จแล้วนะครับพี่น้อง ครับผม มาติดกล้องนะครับ เริ่มลุยงานแล้วพี่น้อง เริ่มมาตัดเสาแล้วครับผมพอมันติดอยู่ด้าน หอพักก่อนครับพี่น้องนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทีมงานเฮาแล้วก็ คาเฟ่อาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ครับผมมันจะเป็นกล่องแบบว่าเบิ้ง real time ครับพี่น้องดู real time ในโทรศัพท์ได้นะครับผม นะครับ จังไหนครับเบิ้งพี่น้องดูแน่ซอยกันนะครับผม วันนี้ก็สิมี รางยูพี่น้องมีรางยูมานะครับสั่งมาจากกรุงเทพมหานครครับพี่น้องรางยูนะครับเอามาใส่ด้านหน้าครับผมด้านหน้าที่จะทำกำแพงครับผมรางยูเดี๋ยวรางยูที่อยู่ตรงปกคลิปช่างน้อยครับผมจะเป็นแบบนั้นพี่น้องกำลังขึ้นรถมานะครับ อยู่ตรงปกคลิปช่างน้อยประมาณสิบความยาวประมาณสิบสองเมตรครับผม นะครับ ก็จะได้เฮ็ดท่อพักพอพี่น้องถ้าทำท่อพักตรง ตรงต้นยูคาต้นหนึ่งครับพี่น้องนะนะครับจะเอาต้นยูคาต้นนี้ออกด้วยนะครับตรงที่ใกล้ๆเสากำแพงครับ แล้วก็จะทำที่พักน้ำว่าเพราะว่าน้ำมันไหลมาแถวนี้มันแห้งครับพี่น้อง จะให้น้ำลงที่ท่อพักครับผมเท่ากันก็จังจะปล่อยลงหน้านาไส้ครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้นาไส้ครับพี่เสือกำลังคุย โครงการนะพี่น้องว่าเราจะวางแผนกันแบบไหนนะครับแต่ว่าช่วงบ่ายพี่น้องช่วงบ่ายรางยูก็จะมาถึงแล้วก็แมคโครก็จะมาถึงนะครับ มีอันเดียว กำแพงกำแพงนี่ก็ที่เป็นที่มันนั่นใส่เลยพี่น้องเฮ็ดต่อไปฮอดคุณครับผมนะครับ แม่น ภารกิจ ภารกิจวันนี้ก็คือขนย้ายเสานะครับเสากำแพงกั้นเขตแดนนะครับผมและการเสียเหตุ เอาแมคโครกลหลุมกลมหลุมด้านหน้าพี่น้อง กลหลุมด้านหน้านะครับจะทำเป็นรางยูนะครับเพราะว่าต้องเอาดินใส่ก่อนครับพี่น้อง เอาดินมาใส่ก่อนนะครับผม ดีจ้ะพี่น้องฝนบ่ตกครับผมเมื่อคืนสุดยอดเลยครับ แห้งย่านฝนตกอยู่เพราะมันเทปูนเทคาดไปครับเมื่อคืน เมื่อคืนเทคานดินไว้นะครับเมื่อคืน แต่เฮ็ดเป็นนั่น เฮ็ดแบบดีแล้วพี่น้องเพราะว่ามันเป็นมันมันมันพื้นที่ต่ำเพราะว่าหันห้องบ่ใส่ล่างล่างอยู่มันน้ำมันก็สิเซาะไตดินก็สิแตกคือเก่าเวลาเฮาเทปูนครับพี่น้องนะครับ ที่แรกว่าสิได้เฮ็ด จะใส่ หมองทอไปถังมันนี่ครับพี่น้องก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่มันเพราะว่ารถแรกเขาออกยามแตกครับผมนะครับจะใส่รางยูประมาณตรงนี้นะครับจาก จากเสาต้นนี้นะครับมาหอด ประมาณหอดเสาเสาเขตแดนตรงนี้นะครับผมจะทำรางยูประมาณสิบสองเมตรนะครับ กว้างอยู่ครับพี่น้องกว้างอยู่ นี่เขากำลังเดินทางมาครับผมครับ ต้นยูคาต้นนี้ก็ได้ออกครับพี่น้องจะได้ออกจะทำจะทำท่อพักตรงนี้นะครับเป็นท่อพัก ท่อพักน้ำพี่น้องนะครับ ก็จะน้ำมันไหลไหลเลยมาหอดท่อพักครับพี่น้องก็คอยให้เติมตกลงครับผม นะครับเราลุ้นเราชมได้พี่น้องว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะครับ นี่ครับล่างมีล่างวีสีมาแนวนี้พี่น้องล่างล่างยู่คือล่างยู่ครับจะมาแนวนี้ครับตรงมาตรงมาครับผมกระเทียมมาหอด กระเทียมเขามานี่ครับผมตรงนี้คือตรงต้นยูคาตรงนี้จะเป็นท่อพักกลมๆนะครับผมให้น้ำมันตกลงนี่ครับผมแต่ที่เฮ็ดสลบลงไปหน้าลุงลุงชัยครับผมนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับปลอดภัยจากถนนด้วยนะครับผม ครับทีมสร้างสร้างป่องพี่น้องสร้างป่อง กะทีละพี่น้องทีมสร้างป่องเลยให้เสร็จเฮ็ดต่อกำลังคุยงานอยู่ครับผมกระแพงเพราะเพิ่นมีแบบ มีแบบอย่างดีนะครับผม นะครับ อีกประมาณน่าจะหลายล็อกอยู่ครับประมาณสิบกว่าล็อกนะครับกะที ทีมสร้างน่ะไส้แล้วก็ทีมสร้างป่องเนี่ยครับพี่น้อง เฮ็ดพอมันเป็นเฮ็ดเป็นสร้างกำแพงในหมู่บ้านในพลเรื่องกับมิตรเล่าครับพี่น้องเฮ็ด พอดีได้สร้างมาตรฐานเลยครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวลุ้นเราชมครับแผงนี่สีงามซ้ำใดครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นจะเท่มื้อนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้แกะแบบให้ดูนะครับผมว่าจะสวยขนาดไหนครับผม ฮะ ครับผมพรุ่งนี้แกะแบบวันนี้จะเทนะครับ ผมเชื่อว่า เอฟ ซี เห็นแล้วก็สิว้าวเลยครับผมนะครับ
ไล่กับนี่แต่ว่าตัวนี้มันเป็นมันเป็นเรียบ
ครับ เมียมันจะมีลายลายดาว ที่ตามอยู่หน้าบ้านพี่น้องที่ที่ที่ตามหน้าบ้านสวยๆครับเป็นลายดาวลายดอกไม้อะไรประมาณนี้ครับผมนี่ครับ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ไล่ครับพี่น้องเพราะว่าแบบเก่าแบบเก่าที่สร้างไว้ให้ไว้มันไม่ไล่นะครับ ตอนนี้น้าชัยกำลังดิวอยู่กับพี่เสือนะครับ แมน เพราะว่าจะได้แบบแบบไล่แบบจังสี่กับสิเฮ็ดไปฮอดประมาณสุดนะครับผมนี่ประมาณสิบกว่าล็อกครับผมแล้วก็ แม่นแล้วก็ย่าไปหุ่นก็สิเป็นแบบคือจังทางคุณนะทางเขาคาเฟ่นะทางเขาคุณ จ้าก็คุยกันแล้วก็สิเจ้าเลยเฮ็ดเพราะว่าใส่คุยกันแล้วนะ
คุยแล้วนะ
แม่นเพราะว่าทีมทีมเจ้าจังหลายจังซี่นะ กำลังคุยงานกันนะครับ มันนี่ร่างยู่สิมาหอดมันนี่ล่ะร่างยู่ ไอ้เฮ็ดท่อพักมันนี่ก็สิเอาแม่ต้นเดียวออกน้ำนี่ ไปเผาถ่านนี่ <laughs> เอาไปเผาถ่านนะ <laughs> แม่นพอรถจะเลี้ยวไง เออฮอดพุ่นละฮอดยาพุ่นละ แม่นแม่นพอดีเอามาลงมาลงพอดีเสียแล้วเอารถตีบอร์ดนี่พอดีเลย นะครับตรงนั่นนะพี่น้อง ตรงที่น้าชัยยืนนะครับผมจะตัดโค้งมาเลยเพราะว่าเวลารถเลี้ยวออกเลยเขาจะไงครับผม นะครับ พอดีแหละจะได้แมคโครมาลงดินไว้ตรงนี้นะครับ โอ้คือแดดดีเลยฮะบ่แดดฝนมาป่อง
ว้าย
<laughs>
แต่ก็มันแดดมาพร้อมฝน
เมียนมันแดดกันสินะเหลี่ยมแดดเหลี่ยมๆเนาะ แต่ก่อนเป็นแดดเหลี่ยมๆพี่น้องแดดเหลี่ยมตาแล้วผม
บ่เหลี่ยมแล้วมันมาพร้อมฝนเลย
เมียน
ฝนตกกับผู้รับเหมามาแล้วโอโยโอโยโอโยมาบุบบับบุบบับบุบบับฝน
เฮ้ว่าหน่อยตีฝนหน่อยตี
ฝนตก
เราหลุนเราชมนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมเราลุ้นเราชมนะครับมาตรฐานแน่นอนครับผมเพราะว่าน้าชัยคุมเองนะครับน้าชัยคุมงานเองนะครับว่าตอนนี้สุดยอดมาก เพราะว่าทีมสร้างเพิ่นมันมันเฮ็ดหลายหน้าที่ครับพี่น้องก็เลย เสนอให้น้าชัยกับทีมสร้างบ้านเฮาครับเบิ่งแล้วก็พอดีเลยครับน้าชัยเฮ็ดเองเบิ่งเองก็ที่โอเคอยู่ครับพี่น้องมัน สบายใจได้เลยนะครับ ผมนะครับ สบายใจได้ก็สิอีกหลายล็อกก็ได้ไงป่องไปพ่นอีกหลายล็อกก็ได้ มันสิบกว่าล็อกอยู่บ่ มันสิลดระดับลงเรื่อยๆนะ ตอนนี้สิเป็นกำแพงตอนนี้สิเป็นคาบอยพี่น้องเป็นกำแพงคาบอยแล้วก็ไปสุดอีกประมาณสิบกว่าล็อกแล้วก็จะลดระดับลงเป็นกำแพงที่ แบบเดียวกันอยู่หมองกั้นเขตแดนของทางเขาออฟฟิศครับพี่น้องจะเป็นแบบนั้นพี่น้องนะครับจะลดระดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆสูงต่ำไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนาะนะครับ รอรุ้นรอชมนะครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง ร้านคาเฟ่ครับพี่น้องนะครับ เพื่อนทีมงานเขาก็ย้ายห้องมา มานอนพี่ครับผมตอนนี้ก็นอนในห้องมาท่านเดี๋ยวครบเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นย่อยของมาท่านมาครบทุกห้องครับผมก็นอนห้องหนึ่งห้องสองห้องสาม นะครับนอนเต็มที่ประมาณสี่ห้าห้องครับพี่น้องเพราะเพิ่นนอนห้องเก่าก่อนนะครับเพราะย้ายของมาท่านเบิดกับมือนี้นะครับสิย่อยมาเบิดครับพี่น้องมันนี้ นะครับ มีโครงการเพิ่มนะครับผมมีโครงการเพิ่มเดี๋ยวรอลุ้นทอดส้มครับพี่น้องว่ามีโครงการยังเพิ่มครับพี่น้อง บอสสั่งด่วนนะครับบอสสั่งด่วนอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวสั่งหน่อยอัปเดตให้เบิ้งอีกครับผม บอสแพลบอสบิ๊กจัดหนักจัดเต็มสั่งด่วนอีกแล้วครับท่าน จุดเดียวมีอีกจุดหนึ่งครับกล่อง เห็นปะ
บ่ครับบ่
อ๋อเดินซ้ายไปดิ
แม่นเพิ่นจะเก็บสายตัว
อ๋อโอเคครับผม เราหล่นเราชมในพี่น้องเด้อว่ามีโครงการยังเพิ่มเติมอีกครับพี่น้องนะครับ บอสสั่งด่วนนะครับเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้องกดติดตามช่องนายพาเพลินแฟนเพจไปเด้อ ครับ เดี๋ยวก่อนครับพี่น้องอีกจุดหนึ่งครับจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับกล้องรอนะครับผม คือว่าสามารถเบิ่งเรียลไทม์ได้สามร้อยหกสิบองศานะครับผม เพื่อความปลอดภัยของทีมงานครับพี่น้องนะครับ มีกล้องด้วยมีคนด้วยนะครับโอ้ยสบายครับผมหายห่วงได้ครับ ทีมงานเขานอนข้างในครับผมบ่ค่อยได้ยินหรอกพี่น้องเพราะว่ามันเป็นห้องเก็บเสียง เจ้าน้อยอยู่ข้างในแล้วก็มีคนบอกอยู่ข้างนอกบ่บ่ได้ยินครับพี่น้องช่างน้อยทดสอบมาแล้ว ครับ บอสสั่งให้เอาน้ำเย็นมาให้ทีมงานกินนะครับผมสุดยอดมาก สั่งหน่อยเอาลงมาใต้ด้านด้านบนครับพี่น้องมื้อนี้ก็จะให้สร้างพรครับผม สร้างพรต่อสายลงมานี่เฮ็ดปักเฮ็ดปักอยู่นี่ครับพี่น้องทำไปอยู่ตัวนี้พอจะได้เสียบของอันนี้ด้วยครับผมนะครับเนาะสองจุดครับพี่น้อง มีสองจุดนะครับ สุดยอดมากบอส จัดหนักจัดเต็มให้ทีมงานนะครับ ดีใจกับทีมงานนะครับพี่น้องดีใจกับทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับที่มีผู้นำคำนึงถึง ความเป็นอยู่ของทีมงานนะครับพี่น้องเนาะ ดีใจดีใจครับผมดีใจแทนทีมงานนะครับ สุดยอดบอสทั้งสองจริงๆนะครับผม จุดหนึ่งเขาอยู่ไหนครับพี่น้องจุดหนึ่งกล้องน่าจะแปดตัวนะครับกล้องเพราะว่าจะอยู่ในคาเฟ่นะครับพี่น้อง กล้องในคาเฟ่นั่น เชื่องนางรถไทยบ่ เรายิงซิลิโคนด้านในกันอะไรพี่น้องกำลังเก็บเพราะว่ามันจะมีน้ำเขานิดหน่อยครับผม
แบบว่ามันสิเป็นความรู้สึกแบบใดนะเวลาแบบ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องส่งบายพี่น้องรถไปโค้เขา โอเคครับผมกับประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยว ช่างนายพาเพื่อนอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมนะครับเราลุ้นเราชมพี่น้องนะครับเนาะขอบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณา ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับผมสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีมีชัยและร่ำรวยสวัสดีครับ